อะค่ะ
ไปกัน
ไปกันมา โอเคมา ไปด้วยกัน
ต้นอะไรก็ไม่รู้
มีแต่ต้น
มีแต่ต้นไม่รู้ว่าใบอะไร
<laughs> ไม่มีใบ
ไปทางนู้นแหละ เนี่ยจุดชมวิว จุดชมวิวอ๋อทางศึกษาพันธุ์พืชธรรมชาติไปทางขวามือ จุดชมวิวไปซ้ายเราจะขึ้นจุดชมวิวก่อน
เราต้องไปทางโน้น
ค่ะ ใช่ไปทางนู้น พี่นำเลยพี่จูไปเลย <laughs> เราไปทางนี้กันจุดชมวิว แต่ทางขึ้นจุดชมวิว ตอนนี้แหละที่เขาบอกว่าชันหน่อย ก็คงจะประมาณนี้ ที่มันจะชัน <laughs> เดินดีๆพี่จู ไปกันต่อนะคะ ดีว่าในนี้มัน มีร่มนะคะมีร่มของต้นไม้ อยู่เยอะ ก็เลยทำให้พอไหว นะคะเป็นจุดชมวิวของเกาะขามนะคะเดินขึ้นมาข้างบนชันเหมือนกันแต่สวย อันนี้พาขึ้นมาตรงจุดชมวิวด้านบนของเกาะขามนะคะ ตะกายเขากันขึ้นมาค่ะหกล้มหกลุก อันนี้เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ที่มีให้เช่าเสื่อ เครื่องดื่ม แล้วก็พวกอาหารทั้งหลาย มีขายบริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่นั่งกินอาหาร มีโต๊ะมีอะไร เดี๋ยวไปหาห้องน้ำก่อนค่ะปวดฉี่ ขึ้นจุดชมวิวกันนะคะไปจุดชมวิว มีเพื่อนเดินไปหนึ่งคน <laughs> จะได้ไม่ต้องไปคนเดียวเพราะว่า พายคายักยายเพชรก็ไม่พาย จะลงเรือท้องกระจกก็ปิดปรับปรุงค่ะ ก็เหลืออย่างเดียวที่ทำได้บนเกาะวันนี้ก็คือเดินขึ้นจุดชมวิว <laughs>
อะค่ะ
ไปกัน
ไปกันมา โอเคมา ไปด้วยกัน
ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มีแต่ต้น
มีแต่ต้นเลยไม่รู้ว่าใบอะไร
<laughs> ไม่มีใบ มันมีหลายระบบนะนี่ต้นกำลังตายนี่ต้น
ค่ะ
ไม่มีแล้วแล้วก็ต้นใบมีก็ยังมีอยู่นะ
แต่พรุ่งนี้มันไม่ตายหรอกเดี๋ยว มันก็จะมีฝนมันก็จะมาอีก
อืม อืมโอเค
ดูวิวซะก่อน น้ำสีสวยมากๆเนี่ย
อืม อืม
ชอบสีน้ำทะเลเขาอะ
ใช่ค่ะสวยสวย ต้องมีเพื่อนเดินถึงจะดีเนาะเพราะว่า
มีคนมา มีคนสวนมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลง
ไหนคะไหน
ไปทางนู้นแหละ
นี่จุดชมวิว
จุดชมวิวอ๋อ
ทำไมไปทางนี้คะ
ทางศึกษาพันธุ์พืชธรรมชาติไปทางขวามือ จุดชมวิวไปซ้าย เราจะขึ้นจุดชมวิวก่อน
อ๋อ เราต้องไปซ้ายเนาะ
ค่ะใช่ ไปทางนู้น
จันทาทัพที
พี่นำเลยพี่จูไปเลย
อ๋อ
<laughs> เราไปทางนี้กันจุดชมวิว
เนาะ เออ
อันนั้นศึกษาพันธุ์ไม้ไปฝั่งนู้น
เคยไปอะไรนะวันนั้นไป
เราจะขึ้นจุดชมวิว กี่ร้อยเมตรไม่รู้
พัทยาแล้วก็ไปอุทยานอะไรนะที่ก็เนี่ยนะ
นั่นแหละจันผา
จันผานะอ๋อเออใช่โอ้โห
กอเบลเลอร์เบล่าเลย ก็ร่มรื่นดีอะทางขึ้นจุดชมวิว
เออเออดีดี
จันผาเยอะมากเลยอะ
ไม่ได้อันตรายอะไรเนี่ยดูหน้าเดินอืม
ค่ะเขาทำเตียนไว้แล้วล่ะ
อืม
ไปโลดเลยค่ะ
รอด
รอดรอดรอด
สูดอากาศ
ทางขึ้นจุดชมวิว ตอนนี้แหละที่เขาบอกว่าชันหน่อย ก็คงจะประมาณนี้ ที่มันจะชัน <laughs> เดินดีๆพี่จู ไม่ต้องรีบ ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบค่ะ
โอ้ยสวยจังเลย
ชันพอสมควร จับไอ้นี่ไว้ก่อน
ได้ได้
ค่อยๆล้างตัวขึ้นไป เริ่มเห็นทะเลแล้วใช่ไหม
ลมเย็นลมเย็น
เริ่มเห็นวิวแล้วใช่ไหม
สวยด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อน
แค่ตรงนี้เพิ่งเริ่มขึ้นก็สวยแล้วเนี่ย ยังไม่ทันจะถึงไหนเลย นี่ แค่ขึ้นมานิดเดียวเอง ก็เห็นวิวสวยแล้ว อ่ะ ไปต่อพี่จู ไหวไหมคะ
ไหวค่ะไหวสบายมาก มันเย็นไงเลยหยุดเนี่ย เย็น
ขึ้นมาสักระยะหนึ่ง ก็เห็นวิวประมาณนี้นะคะ ยังไม่สุดค่ะ ต้องไปอีก ไปกันต่อนะคะ ดีว่าในนี้มัน มีร่มนะคะ มีร่มของต้นไม้ อยู่เยอะ ก็เลยทำให้พอไหว ถึงจะเหนื่อยบ้างนั่นแหละ ขึ้นเนินเขา ค่อยๆขึ้นไป แต่ก็ไหวค่ะ เพราะมันมีร่มไม้ให้เดิน
ลมเย็น
จู จับเชือกพี่จู เขามีเชือกให้จับซ้ายขวา เราต้องจับเชือก จะได้ไม่หล่นตุ๊บลงมา
ซี่ครับซี่ ไม่มีทีเดินนะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย สาวเชือกขึ้นไปก่อน
โอเคนะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะโอ้มันชัน มันชันแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวหนูต้องใช้สองมือแล้วล่ะ มือเดียวไม่ไหว โอ้เฮ้ยมือเดียวลื่นค่ะ ไม่ไหวต้องสอง เมื่อกี้นะคะตรงนี้ ขึ้นไม่ได้สาวมือเดียวอีกมือนึงถือกล้องไม่ได้ค่ะ นะคะ เลยต้องเก็บ ปิดก่อนปิดคลิปเลยเมื่อกี้แล้วก็ ต้องใช้สองมือช่วยกันค่ะ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ ต้องสาวเชือกด้วยสองมือเลยค่ะ หอบ ต้องเรียกว่าหอบกินเลย <laughs> เมื่อกี้หนูต้องสาวสองมืออ่ะพี่จู <laughs> มือเดียวเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้อ่ะ ต้องเอาเก็บกล้องไปก่อนเลย แล้วก็ <laughs> ใช้สองมือสาวเชือก โอ้ย ไม่งั้นไม่รอด เอาละ ไปต่อ ตรงนี้พอไหวหน่อย มือเดียวได้
มองหน้าที่มองกล้องหน่อย
<laughs> ถึงแล้วใช่ไหม ถึงสักทีเถอะ <laughs> ถึงสักทีเถอะ โอ้ย ขึ้นตลอดเลย ชันเหมือนกันนะเนี่ย นี่ถ้าหน้าฝนนี่คง ไม่ไหว <laughs> นี่หน้าแล้ง อ๋อเขาลงทางนู้นได้ ขึ้นทางลงทางได้นี่ โอ้ย จุดชมวิวอยู่นี่ ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิว จุดชมวิวเกาะขามค่ะ โอ้ เดี๋ยว หาทางขึ้นตรงนี้ก่อน ไม่มองทางเดี๋ยวลื่น สะดุด ก้อนหิน โอ้ย โอ้ยหกล้มไปหนึ่งที ดีว่าหกล้มไม่แรง
นั่งพักก่อนค่ะนี่โอ้โหเย็น
โอ้ย มันมีช่องเย็นใช่ไหม มันมีช่องเย็นใช่ไหมพี่จู
ลมเย็น
เดี๋ยวขอพักก่อนค่ะ
ดีนะได้เหงื่อดี
ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ นะคะเป็นจุดชมวิวของเกาะขามนะคะ เดินขึ้นมาข้างบน ชันเหมือนกันแต่สวย อันนี้พาขึ้นมาตรงจุดชมวิวด้านบนของเกาะขามนะคะ ตะกายเขากันขึ้นมาค่ะหกล้มหกลุก แต่คุ้มค่านะคะ ได้พาขึ้นมาดูตรงจุดนี้ ได้เห็นวิวหน้าผาข้างล่างนั่นนะคะ อันนี้มีที่กั้นอยู่นะคะ ไม่สามารถที่จะเดินออกไปได้มากกว่านี้นะคะ ข้างล่างสวยมาก นี่ถ้าไม่ดันด้นเดินขึ้นมา ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนเห็นได้แบบนี้นะคะ อันนี้ยายเพชรยอมเหนื่อยค่ะ ยอมหกล้มค่ะ <laughs> เจ็บหัวเข่าก็คุ้มค่ะ คุ้มค่า ออกมาเสี่ยงภัยอยู่นะคะ ขาออกมาข้างหนึ่ง อยู่ข้างในข้างหนึ่งเพื่อให้ได้ภาพนี้ ให้ได้ชัดๆ ริมริมเลยค่ะ ถ่ายไปก็เสียวไปเหมือนกัน แต่อยากให้ได้ภาพมาให้เห็นกันชัดๆค่ะ หน้าผาตรงจุดชมวิวบนเกาะขาม ซึ่งอยากจะบอกว่าสวยมากๆ ถ้าไม่เดินขึ้นมาก็จะไม่ได้เห็นจริงๆนะคะ มองได้ก็ประมาณ180องศาค่ะ ไม่เกินนี้แล้วล่ะ อันนี้ออกมาสุดๆแล้วค่ะ ออกมาได้เต็มที่แล้วแค่นี้ มุมนี้มีเรือด้วยนะคะ มีเรือ น่าจะเรือประมงนะอันนั้น ไม่มีนักท่องเที่ยว น่าจะเรือประมงออกหาปลาค่ะ จากด้านบนนี้แหละ มองเห็นวิว ไป เราดูวิวบนนี้เสร็จ เดี๋ยวเราเดินไปทางลงว่ามันไปถึงไหนกัน ไปค่ะพี่
ไปตามไม้
ไปพี่จู เมื่อกี้วัดพื้นไปทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เลยระมัดระวังให้มากกว่านั้นนิดนึง เพราะว่าไม่อยากล้มอีก กลัวหัวเข่าจะพัง ไปกันต่อค่ะ น่าจะเป็นทางลงแล้วล่ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ มันน่าจะเป็นทางลงแล้วไหม หรือมันจะขึ้นอีกไม่รู้เหมือนกัน โห ตรงนี้เชือกอันใหญ่มากเนี่ย เชือกอันเบ้อเร่อเลย ขึ้นอีกเหรอพี่จู เดี๋ยว ตั้งตัวให้ดีก่อน ไม่อยากล้มอีก สรุปแล้วนี่เรามาทะเลหรือเรามาภูเขา <laughs> เรามาทะเลหรือเรามาภูเขากัน ได้สองอย่าง นี่ค่ะ ขวาก็ทะเล ตรงไปก็คือภูเขา ทางเดิน นู่นขึ้นไปนู่น มาถึงจุดชมวิวจุดสุดท้ายนะคะ ก่อนจะเดินลง เจอลูกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ยเยอะแยะเลยสุกก็สีเหลือง ยังไม่สุกก็สีเขียว แต่ไม่รู้จัก นี่ค่ะเยอะเลย ไม่รู้จักก็เลยไม่กล้าเด็ดกิน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวจุดสุดท้ายก่อนที่จะเดินลงนะคะ ให้ดู ทางขึ้นชันแต่ทางลงไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าคนละทางกัน ขึ้นทางลงทาง ขึ้นมาได้แล้วก็ต้องลงให้ได้ หรอ ดีกว่าขาขึ้นใช่ไหม <laughs> ดีกว่าตอนขึ้นใช่ไหม <laughs> เหงื่อท่วมตัวแล้ว เหงื่อเต็มตัวแล้ว มาทะเลพร้อมภูเขา <laughs> ลงก็ประมาทไม่ได้อะ ลื่นสไลด์ลงไปเป็นเรื่อง โอ้โห นี่ถ้าหน้าฝนคงจะลื่นเนาะ อย่าเกี่ยวเสื้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นเถาไม้ เป็นเหมือนแบบม่านเลยค่ะ ข้างทางเดินลงเนี่ย <laughs> เป็นเถาไม้ที่สานตัวเอง เหมือนเป็นม่านเลยนะคะ แปลกๆดี เหมือนเป็นผ้าม่านของเถาวัลย์น่ะ
ไปตัดต่อ
จูมานั่งรับลม